สองเหตุผลค่ะว่าทำไมถึงไม่ควรพลาดในการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เตยศรีรักษ์นะคะ จากทีม BLS Global Investing ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ต้องถือได้ว่ากระแสการลงทุนในต่างประเทศนะคะ ถือว่ามาแรงจริงๆนะคะ แล้วก็ได้รับการพูดถึงกันในวงกว้างสำหรับนักลงทุนไทยนะคะ วันนี้เตยก็เลยจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักกับตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ซึ่งเป็นตลาดหุ้นที่ฮอตฮิตที่สุดเลยนะคะ ทำไมถึงไม่ควรพลาดการลงทุนในตลาดสหรัฐค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะมีความแข็งแกร่งมากนะคะ จี ดี พี สหรัฐค่ะเติบโตต่อเนื่องเลยค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เองเนี่ยก็ให้คาดการณ์ จี ดี พี เติบโตนะคะ แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยโตถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ และหากมาดูผลตอบแทนย้อนหลัง ห้า ปีนะคะของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ โดยใช้ดัชนีหลัก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นตัวแทนนะคะ ก็คือเป็นเส้นสีเขียวนะคะ จะเห็นได้ว่าผลตอบแทนของสหรัฐค่ะ เติบโตเด่นมากๆเลยนะคะ เมื่อเทียบกับดัชนีหลักของประเทศอื่นๆ ในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ มีบริษัทที่ดำเนินการในอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ที่เมืองไทยยังไม่มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Google Facebook หรือว่า Apple นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ และในอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ ก็ยังมีอย่างเช่น Pfizer นะคะ สำหรับ Pfizer นะคะ ก็เป็นบริษัทผู้ผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ หรือแม้แต่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ อี วี อย่าง Tesla ก็จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐเช่นกันค่ะ เพียงแค่สองเหตุผลนี้นะคะ ก็ทำให้เราเชื่อแล้วค่ะว่าทำไมถึงไม่ควรพลาดในตลาดหุ้นสหรัฐอย่างไรก็ดีค่ะ อย่าลืมว่าผลตอบแทนอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลตอบแทนในอนาคตนะคะ ใน episode ต่อไปเตยจะพาทุกๆคนนะคะ ไปทำความรู้จักกับอีกสองตลาดหลักค่ะ ที่น่าสนใจนะคะสำหรับตลาดต่างประเทศ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ